ไกด์อะค่ะดูแลเราดีมาก คอย support ทุกอย่างช่วยแก้ปัญหาเวลาเรามีอะไรเนี่ยนอกเวลาเราก็สามารถติดต่อได้ค่ะสวัสดีค่ะชื่อจุไรรัตน์ พูลผลนะคะเป็นพนักงานของ SCB อะค่ะ ก็มาทริปของธนาคารใช้บริการของ Billion เนี่ยค่ะ ก็รู้สึกประทับใจมากอาหารก็อร่อยมาก นะคะแล้วก็ที่พักที่เราพักแต่ละคืนน่ะค่ะค่อนข้างดีมากเลยอะค่ะต้องชมเลยค่ะเพราะว่าสะอาดแล้วก็สามารถเดินไปชอปปิงได้สะดวกมากคุณพีทแล้วก็ไกด์อะค่ะดูแลเราดีมากคอย support ทุกอย่างช่วยแก้ปัญหาเวลาเรามีอะไรเนี่ยนอกเวลาเราก็สามารถติดต่อได้ อันนี้ใครจะไปเที่ยวนะคะแนะนำใช้บริการได้เลยนะคะดีมากๆค่ะ